อาตมาภาพขอแสดงความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในการมาของท่านทั้งหลาย สู่สถานที่นี้ ในลักษณะอย่างนี้ คือมาแสวงหาความรู้ทางธรรมะ เพื่อไปใช้ประกอบหน้าที่การงานของตน ให้มีผลดียิ่งยิ่งขึ้นไป สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่น จะอำนวย ให้สำเร็จประโยชน์อย่างนั้นได้จริงคือมีความเจริญงอกงามในหน้าที่การงาน สิ่งที่เรียกว่าธรรมะโดยใจความสำคัญก็คือ สร้างความถูกต้อง ในที่นี้ก็หมายถึงสร้าง ความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง เมื่อมีธรรมะแล้วก็จะมีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง เราจึงต้องอาศัย สิ่งที่เรียกว่า ธรรมะ เราจะต้องมีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นแกนกลาง เราจึงจะ ไปทำหน้าที่ โดยเฉพาะออกไปจะเป็นตำรวจเป็นทหารเป็นข้าราชการเป็นนักการเมือง แม้จะเป็นพ่อค้าประชาชนจะเป็น คนประเภทไหนก็ขอให้มีแกนกลาง เป็นความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง ธรรมะเท่านั้นที่จะช่วยได้ให้มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง แล้วก็เป็นแกนกลางสำหรับเป็นที่ตั้งแห่งการจะเป็นอะไรเป็นอะไรต่อต่อไป ให้มีความถูกต้อง คำว่าถูกต้องในที่นี้ มีความหมายเฉพาะ ในทางศาสนาว่า เป็นประโยชน์โดยส่วนเดียวไม่มีโทษ เราจะเอาความหมาย ของคำคำนี้ตามทางศาสนา ถูกต้องตามหลักของศาสนาคือมีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษ ถ้าจะเอาไปเอาความถูกต้องตามหลักให้ วิชาสากลมันยุ่ง ถูกต้องทาง logic มันก็อย่างถูกต้องทาง philosophy มันก็อย่างจนไม่รู้ว่าจะถูกต้องกันอย่างไร มันมีเรื่องยุ่มยิ้มจนไม่ลงรอย เพราะนั้นขอให้มีความถูกต้องถูกต้องตามหลักแห่งพระศาสนา คือว่ามีแต่ประโยชน์ไม่มีโทษนี่เรียกว่าความถูกต้อง ตามหลักของพระศาสนา ชีวิตที่ถูกต้อง มีความสงบเย็นและก็เป็นประโยชน์สองคำเท่านั้นแหละ ชีวิตนั้นจะต้องมีความสงบเย็นคือมีความสงบสุข เนี่ยชีวิตนั้นก็เป็นประโยชน์แก่ทุกคนหรือทุกฝ่าย อย่างนี้เรียกว่า ในความถูกต้อง ท่านทั้งหลายเป็นข้าราชการตำรวจ นี่ก็มีความหมายมากเพราะว่าคำว่าข้าราชการตำรวจทหารอะไรก็ดีถ้าเป็นข้าราชการ แล้วก็แปลว่าผู้ที่ทำงานของพระราชาเพื่อพระราชา ข้าราชการทั้งหลายนี่ถูกจัดไว้ในวรรณะกษัตริย์มาแต่โบราณกาลสมัยโบราณ วรรณะมีเพียงสี่วรรณะคือกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทร ข้าราชการถูกรวมไว้ในวรรณะกษัตริย์นี่เป็นเกียรติยศอันสูงสุด ท่านขอให้เรามีความเป็น วรรณะหรือเนื่องในวรรณะอันสูงสุดนี่สมตาม ข้อเท็จจริงอันนี้ เรามีมนุษยธรรมความถูกต้องเป็นมนุษย์แล้วเราจะเป็นอะไรได้ทุกอย่างที่ควรจะเป็นแล้วก็เป็นได้อย่างดี ธรรมะจะช่วยได้อย่างนี้ เราก็จะได้เป็นข้าราชการที่ดีเป็นตำรวจที่ดีแล้วแต่ว่าเราจะเป็นอะไร ถ้าขอให้มีความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง เป็นพื้นฐาน มีอีกอย่างหนึ่ง ความเป็นตำรวจเนี่ยมีอุดมคติ อย่างเดียวกับอุดมคติของโพธิสัตว์โพธิสัตว์ โพธิสัตว์นั่นคือผู้เสียสละเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น อย่างนี้เรียกว่าโพธิสัตว์ ผู้เสียสละแม้แต่ชีวิต เสียสละแม้แต่ชีวิตก็ได้เพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นนี่อุดมคติของโพธิสัตว์ ที่จะช่วยให้มีแต่ความสงบสุข มีอุดมคติของโพธิสัตว์นั่นก็มี หลักใหญ่ๆที่ว่า มีสุทธิ ความบริสุทธิ์มีปัญญาความรอบรู้มีเมตตา คือความรักความกรุณา แล้วก็มีขันติ อดกลั้นอดทน มันจึงไม่ใช่ของง่ายที่จะเป็นโพธิสัตว์ มีธรรมะที่สูงสูงอยู่อย่างนี้ ให้มีสุทธิ คือมีความบริสุทธิ์ไม่มีมลทินไม่มีความด่างพร้อย เราจะเล็งถึงธรรมะ ทั่วไปธรรมะพื้นฐานทั่วไปสี่ประการ มีสัจจะความจริงใจจริงใจในหน้าที่ หรือว่าจริงใจในความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง เราต้องการความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องเป็นแกนกลางเราก็ต้องมีสัจจะจริงใจจริงใจต่อความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้อง อุดมคติของความเป็นมนุษย์มีอย่างไรจะต้องจริงใจต่ออุดมคตินั่นนี่เรียกว่ามี สัจจะ ที่มีทะมะคือบังคับให้มันเป็นอย่างนั้น สัจจะมีอยู่อย่างไรตั้งไว้อย่างไรก็บังคับให้ได้บังคับให้เป็นอย่างนั้น บังคับอย่างมีฝีไม้ลายมือ ในบาลีก็เปรียบว่าบังคับช้างที่ตกมัน ควานช้างที่สามารถบังคับช้างที่ตกมันให้อยู่ในอำนาจของตนได้ที่เรียกบังคับเป็นอย่างดีที่สุด ที่มันมีการบังคับแล้วยังจะต้องมีขันติคือความอดกลั้นอดทนเพราะว่าในการบังคับนั้นมันต้องเกิดความยุ่งยากลำบากเจ็บปวดเป็นธรรมดา ไม่ต้องมีความอดกลั้นอดทน ที่ยังสุดท้ายก็ต้องจาคะคือสละสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่ สิ่งใดเป็นเหตุให้เลวไหลบกพร่องในหน้าที่ของตนจะเป็นกิเลสหรือเป็นอะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้จะต้องสละออกไปฟังดู เมื่อได้อย่างนี้มันจึงจะมีสิ่งที่เรียกว่าสุทธิคือบริสุทธิ์สะอาดหมดจด โดยหัวข้อมีสัจจะจริงใจในอุดมคติที่จะทำนั่น เราบังคับให้ทำและอดกลั้นอดทนในการทำ สละสิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวาง ออกไปเสียอย่างนี้ก็เรียกว่ามี สุทธิบริสุทธิ์ในหน้าที่การงาน ถัดไปก็เรียกว่ามีปัญญา แปลว่ารู้สิ่งที่ควรจะรู้ไม่ต้องรู้ไปทั้งหมดไม่มีใครอาจจะรู้ทั้งหมด เมื่อพระพุทธเจ้าท่านก็ยังตรัสว่ารู้สิ่งที่ดับทุกข์ได้รู้หมดนอกนั้นที่ไม่ต้องรู้ก็มี ปัญญารู้สิ่งที่ ควรรู้เพื่อขจัดปัญหา ท่านทั้งหลายอย่าได้บกพร่องในหน้าที่ในความรู้ที่จะนำมาใช้ในหน้าที่ ให้ความรู้นั้นสมบูรณ์ ที่ความรู้ที่สมบูรณ์นี่มันมีทั้งตัวความรู้หลักตัวความรู้ประกอบและอุปกรณ์นานาอย่างที่มันจะช่วย ให้ความรู้ที่ถูกต้องนั้นดำเนินไปได้ ให้ขอจะยกธรรมะสำคัญที่สุดหมวดหนึ่งมาพูดกัน เรียกว่า สัพพุริสธรรมธรรมะ สำหรับผู้ เป็น สัตตบุรุษคือคนดี มีปัญญารอบรู้ ใน ธรรมที่ควรรู้ โดยหัวข้อมันก็มีง่ายๆว่ารู้เหตุ รู้ผล รู้ตนตนเองและรู้ประมาณ รู้เวลา รู้จักหมู่คณะก็รู้จักบุคคลแต่ละคน ที่ต้องฉลาดรอบรู้ในเหตุคือสิ่งที่เป็นเหตุ ถ้าไม่รู้จักเหตุอย่างถูกต้องก็ไม่อาจจะสร้างผลดีอะไรขึ้นมา เราจะรู้จักสิ่งที่เป็นเหตุแห่งความเจริญแห่งความรอด แห่งความก้าวหน้าทุกชนิดเราจะต้องมีปัญญารู้ในสิ่งที่เป็นเหตุ แล้วข้อสองก็รู้ในสิ่งที่เป็นผลว่าผลอะไรจะเกิดขึ้นจากเหตุอันนั้น เรารู้เหตุแล้วก็สามารถจะ สร้างผลขึ้นมาได้ แม้ว่าผลเกิดขึ้นแล้วเราก็ยังรู้ไปถึงเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไร ความผิดพลาดอันนี้เกิดจากอะไร ความถูกต้องอันนี้มันเกิดจากอะไรนี่เรียกว่ารู้เหตุหนึ่งรู้สองก็รู้ผล สามก็รู้รอบรู้ตัวเองรู้จักตัวเองว่าเรามีอะไรเป็นอย่างไรสามารถเท่าไร มีกิเลสอย่างไรมีความดีความชั่วอะไรอย่างไรรู้ตัวเองรู้หมดสิ้นสามารถบังคับควบคุมตัวเองได้ นี่เรียกว่ารู้จักตนเอง ที่นี้ต่อไปก็รู้จัก ความพอดีเรียกว่าประมาณ ประมาณแปลว่าความพอดีพอเหมาะพอสมไม่มากไม่เกินไม่หย่อนไม่ยาน ไม่เคร่งไม่เครียด คำว่าเคร่งเคร่งนี่ ในภาษาธรรมะหมายถึงความพอดี เคร่งเพื่ออวดคนนั้นไม่ใช่ความพอดีไม่ใช่ความถูกต้อง เคร่งจนเครียดเดี๋ยวก็บ้าเลย มีความ พอดีมีความถูกต้องไม่ขาดไม่เกินไม่หย่อนไม่ตึงไม่ เอียงสุดโต่งในฝ่ายใดนะ นี่เรียกว่าประมาณพอดี ที่นี่ก็รู้จักเวลาว่าเวลานี้ควรทำอะไรหรือควรจะทำอะไรเวลาไหน รู้จักเวลาสำหรับประกอบการงาน ในการที่จะ ต่อสู้ข้าศึกศัตรูก็ดีในการที่จะประกอบการงานของตนเองก็ดี ต้องฉลาดแตกฉานในเรื่องของเวลาเวลาทำผิดเวลานิดเดียวล้มละลายหมดก็มีเพราะผิดเวลานิดเดียว นี่ต้องฉลาดในเวลา และต่อไปก็รู้เรื่อง บริษัทหรือสังคม ไม่ใช่สังคมใหญ่โตเป็นประเทศก็ได้ว่าบริษัทนี้สังคมนี้เราจะต้องเกี่ยวข้องกับเขาอย่างไร ในฐานะที่มันเป็นสังคมใหญ่มันมีอำนาจมากจะต้องรู้จักมันให้ดีๆ จึงจะเอาชนะน้ำใจของเขาได้ แล้วข้อสุดท้ายก็เรียกว่ารู้จักบุคคลปัจเจกชนแต่ละคนคนคนนี้คนเดียวเราต้องรู้จักเขาให้ถึงที่สุดว่า เรา จะชนะน้ำใจเขาได้อย่างไรจะดึงเขาไปได้อย่างไรหรือว่าแม้แต่จะช่วยเหลือเขาได้อย่างไร เราต้องรู้จักบุคคลนั้นให้ถูกต้องให้พอดี นี่ปัญญา หนึ่งรู้จักเหตุ สองรู้จักผล สามรู้จักต้นรู้จักตัวเอง สามรู้จักประมาณที่พอดี สี่รู้จักประมาณที่พอดี ห้ารู้จักเวลาที่เหมาะสม หกรู้จักคณะ หรือสังคม ตามที่มันเป็นอย่างไร เจ็ดก็รู้จักบุคคลแต่ละคนแต่ละคนมันเป็นอย่างไร เมื่อขอให้ศึกษา ให้แตกฉานให้คล่องแคล่วในความรู้เหล่านี้ เราจะสามารถปฏิบัติการงานที่ยากเย็นได้โดยสะดวกเหมือนว่าเล่นนะ การงานจะอยู่ในอำนาจของเราถ้าเราเป็นผู้รอบรู้แตกฉาน นี่สิ่งที่ควรจะรอบรู้แตกฉานเหล่านี้แล้วนี่เรียกว่ามีปัญญา ข้อที่หนึ่งมีสุทธิสะอาดหมดจดอย่างที่กล่าวแล้วข้อที่สองมีปัญญาครบถ้วน นี่ข้อที่สามมีเมตตาเมตตา เมตตานี่แปลว่าความเป็นมิตรหมายถึงว่ารักผู้อื่น ในลักษณะที่จะเป็นมิตรคำว่าเป็นมิตรนี่มาช่วยกันทำความดี ไม่ใช่คุมพวกเพื่อทำความชั่ว อย่างนั้นมันจะเรียกว่ามิตร มาช่วยกันทำความดีให้สำเร็จประโยชน์ให้สำเร็จประโยชน์ กระทั่งว่าเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย เรามี มิตรที่แท้จริงถึงขนาดเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตาย เราก็ทำอะไรได้มาก แต่ทางธรรมะทางศาสนานี่สอนให้มี ความเป็นมิตรสากลเป็นมิตรสากล ไม่ยกเว้นอะไร เป็นมิตรแก่สิ่งที่มีชีวิตในทุกชนิดและทุกระดับ เป็นมิตรแก่มนุษย์ เป็นมิตรแก่สัตว์เดรัจฉานทั่วไป เป็นมิตรแก่สิ่งมีชีวิตแม้ในระดับต้นไม้ต้นไม้นี่มันก็มีชีวิตมันรู้จักตายและกลัวตายเหมือนกันนะ ในบรรดาสิ่งที่มีความรู้สึก มันกลัวตายแล้วก็ให้มันเป็นมิตรกันเสียจะได้สบายจะได้เยือกเย็นจะได้ อยู่กันอย่างมิตร มันมีคำประหลาดคำหนึ่งในเรื่องของเมตตานี่ว่าอุเบกขาอุเบกขา มักจะแปลกันว่าเฉยเมื่อช่วยอะไรไม่ได้ก็เฉยอย่างนี้มันไม่ถูก อุเบกขาของมิตรไม่ใช่อย่างนั้น คือคอยจ้องดูอยู่นั่นแหละเมื่อไรช่วยได้ก็จะช่วยทันที เมื่อเดี๋ยวนี้ยังช่วยไม่ได้ก็คอยจ้องดูอยู่เมื่อไรช่วยได้ก็จะช่วย นั่นแหละเรียกว่าอุเบกขา ไม่ใช่เฉยไม่รู้ไม่ชี้ไป เรามีเมตตามีความรักตลอดเวลา พร้อมที่จะช่วยอยู่ตลอดเวลา นี่แหละเรียกว่าเมตตาข้อที่สามเรียกว่าเมตตา ข้อที่สี่เรียกว่า ขันติขันติ เป็นคำที่จะได้ยินกันอยู่เป็นประจำว่าขันติความอดกลั้นอดทน แต่จะมักจะพูดกันเพียงอดกลั้นอดทนในระดับธรรมดาสามัญทั่วไป เช่นอดทนต่อความลำบากความลำบากเมื่อทำการงานนี่ หรืออดทนต่อ ความเจ็บปวด เมื่อมีความเจ็บไข้ หรือว่าอดทนต่อคำด่าคำถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ด่าเท่าเขาด่าก็ทนได้ อย่างนี้ก็เรียกว่าความอดทนเรียกว่าขันติถูกแล้ว แต่ยังไม่ยิ่งไม่สำคัญมากไปกว่าความอดทน ต่อการบีบคั้นของกิเลส ผีข้างใน กิเลสมันเหมือนกับผีมันอยู่ข้างในด้วย มันบีบคั้นไปในทางให้ทำผิดทำชั่วให้คอร์รัปชันอะไรต่างๆนานา นี่คือกิเลส กิเลสบีบคั้นให้ไป เที่ยวเสียไปดื่มน้ำเมาเสียเป็นเล่นเลย สิ่งที่เป็นกิเลสเสียนี่เรียกว่าการบีบคั้นของกิเลส ถ้าเราอดทนต่อการบีบคั้นของกิเลสไม่ได้เราต้องทำคอร์รัปชัน คำว่าคอร์รัปชันในที่นี้มีความหมายกว้างคือว่าสิ่งที่ไม่ควรจะทำ คำนี้มันแปลว่าจุดดำในพื้นที่ขาวนะคอร์รัปชันตัวหนังสือมันแปลว่าอย่างนั้น ว่าจุดดำในพื้นที่ขาว เราไม่บังคับ เราไม่อดทนต่อการบังคับของกิเลสหรือเราบังคับกิเลสไม่ได้กิเลสมันบังคับเรา ถ้าเราบังคับกิเลสได้ก็เป็นการดี เดี๋ยวนี้กิเลสบังคับเราเราอดทนไม่ได้ก็ทำยอมทำตามกิเลสมันก็เกิดความผิดพลาดขึ้นมา ที่เรียกว่า ขันติ เป็นอุดมคติ ของโพธิสัตว์สี่ประการ สุทธิคือความ ถูกต้องความสะอาดความบริสุทธิ์หมดจด ในหน้าที่การงาน ข้อหนึ่ง ข้อสองปัญญารอบรู้ทุกอย่างที่ควรจะรอบรู้ ข้อสามก็คือเมตตาเป็นเบื้องหน้าเมตตากว้างขวางไม่มีขอบเขตจำกัด ข้อที่สี่ก็ขันติอดกลั้นอดทนอดกลั้นอดทน นี่เป็นอุดมคติของโพธิสัตว์ บัดนี้อาตมากำลังบอกท่านทั้งหลายว่าตำรวจต้องมีอุดมคติของโพธิสัตว์ คือเสียสละเพื่อผู้อื่นได้ ในขอบเขตที่ กว้างขวางสูงใหญ่ ถ้าอุดมคติในทางศาสนาของโพธิสัตว์โดยเฉพาะของ ฝ่ายมหายานเขาจะมีบท จำกัดว่า ถ้ายังมีคนที่มีความทุกข์ เหลืออยู่แม้เพียงคนเดียวข้าพเจ้าจักไม่ เข้าสู่นิพพาน โพธิสัตว์ก็สบถสาบานอย่างนั้น ถ้ายังมีคนที่มีความทุกข์เหลืออยู่ในโลกแม้เพียงคนเดียวข้าพเจ้าจะไม่เข้าสู่พระนิพพาน เอาแล้วนั่นก็เรื่องสูงสุดเราไม่ถึงสูงสุดอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามีอุดมคติของโพธิสัตว์ เพราะมีธรรมะสี่ประการอย่างที่กล่าวแล้ว มีความบริสุทธิ์สะอาดในหน้าที่การงาน มีปัญญารอบรู้ในหน้าที่การงาน มีเมตตากรุณาต่อเพื่อนมนุษย์ แล้วก็มีขันติอดทนอดทนต่อ สิ่งที่ควรจะอดทน สูงสุดอยู่ที่การ บีบบังคับของกิเลส เราจะต้องทนได้เหมือนว่าเล่น คำว่าอุดมคติของโพธิสัตว์ฟังดูก็สูงสูงมากแล้วทำไมจะมาใช้กับตำรวจ ตำรวจในหน้าที่การงานที่เขามีกันทั่วโลกอาจจะไม่ถึงนั่นก็ได้ แต่มามองดูในแง่ที่ว่ามันต้องเสียสละเพื่อผู้อื่น มันต้องเสียสละเพื่อ ความสุขสงบของผู้อื่นอุดมคติ สูงสุดที่ว่าจะพิทักษ์ ความปลอดภัยของผู้อื่น พิทักษ์สันติราษฎร์หรือพิทักษ์อะไรแล้วแต่จะเรียกก็คือความปลอดภัยของผู้อื่น มันต้องอดตาหลับขับตานอน ให้มันถึงอุดมคตินั่น ไม่ใช่ลูกจ้าง รับจ้างทำอะไรสักอย่างนึง ตำรวจเฝ้าถนนหรือตำรวจรักษา ป่าหรือตำรวจนี่มันเป็น ลักษณะที่แปลความหมายได้เป็นลูกจ้าง ไม่ใช่อย่างนั้นอย่าเอาอย่างนั้นอย่าเอา ง่ายๆอย่างนั้น เป็นอุดมคติของโพธิสัตว์เพื่อเสียสละ ให้ความสุขส่วนตนเพื่อประโยชน์แก่ผู้อื่นผู้อื่นผู้อื่นจนทั้งโลกมันต้องเรียกว่าทั้งโลก มีเมตตา ไม่ยกเว้นไม่จำกัดมีเมตตาไม่จำกัดก็หมายความว่าทั้งโลก ชีวิตของเรานี่เสียสละเพื่อประโยชน์แก่คนทั้งโลก นั่นแหละ คืออุดมคติของโพธิสัตว์ ไม่ใช่คนยามไม่ใช่แขกยามไม่ใช่รับเจ้าเฝ้ายามหรือทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งในลักษณะที่เป็นการรับจ้าง ถ้ามีลักษณะเป็นการรับจ้างก็ไม่ใช่การปฏิบัติธรรมะ ถ้าเป็นการปฏิบัติธรรมะต้องทำเพราะความเคารพในหน้าที่เคารพในหน้าที่ ให้เคารพในหน้าที่นี่แหละ สูงสุด เป็นธรรมะในพระพุทธศาสนา หรือแม้ที่สุดแต่ในจริยธรรมสากลใหม่ๆของพวกนักจริยธรรมสากลใหม่ๆมันก็ยัง มีคำคำนี้ใช้หน้าที่เพื่อหน้าที่ ธรรมะแปลว่าหน้าที่ธรรมะแปลว่าหน้าที่หน้าที่แปลว่าธรรมะ ที่ธรรมะไม่ได้แปลง่ายๆเพียงว่าคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นพูดผิดๆในอินเดียธรรมะ ในอินเดียและคำสอนของพวกไหนเรียกธรรมะทั้งนั้นแหละ ศาสดามีหลายศาสดาคำสอนของทุกศาสดาเรียกธรรมะทั้งนั้น เมื่อเข้าใจว่าธรรมะคือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่มาสอนกันผิดๆในเมืองไทยนี่ คำว่าธรรมะธรรมะไม่ได้แปลว่า คำสั่งสอนมันแปลว่าหน้าที่ แต่เนื่องจากมันสอนเรื่องหน้าที่มันสอนเรื่องหน้าที่เอามาปนกันเสีย ธรรมะคือคำสั่งสอนเรื่องหน้าที่ตัวธรรมะเองแปลว่าหน้าที่ หน้าที่คือสิ่งที่จะช่วยให้รอด รอดทั้งทางกายและทางจิตนะ และทุกขั้นตอนแห่งชีวิต ทั้งตนเองและผู้อื่นนี่ธรรมะธรรมะ สร้างความเป็นมนุษย์ที่ถูกต้องและให้ทำหน้าที่การงานใดๆโดยเฉพาะก็ถูกต้อง ธรรมะ คือระบบปฏิบัติ นี่คำแรกระบบปฏิบัติหมายความว่าต้องปฏิบัติเป็นระบบไม่ใช่ปฏิบัติข้อเดียว ต้องปฏิบัติหลายๆข้อรวมกันเป็นระบบแล้วก็เรียกว่าปฏิบัติธรรมะ ธรรมะคือระบบปฏิบัติ ที่ถูกต้องที่ถูกต้องนี่คือไม่ผิดที่ถูกต้องแก่การจะแก้ปัญหาที่ถูกต้องแก่ความรอด ทั้งทางกายและทางจิต ทางกายรอดคือไม่ตายทางจิตรอดคือไม่มีความทุกข์รอดทั้งกายและทั้งจิต ทุกขั้นตอนแห่งชีวิต ตั้งแต่คลอดแต่ท้องแม่จนเข้าโลงทุกขั้นตอนแห่งชีวิตนี่ธรรมะเป็นความถูกต้องเป็นความรอด แล้วก็ทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นทั้งเพื่อตนเองและผู้อื่นนี่คือธรรมะคำเดียว คำแปลยาวเฟ้ย ความหมายยาวเฟ้ย ธรรมะคือระบบปฏิบัติ ที่ถูกต้องแก่ ความรอดของมนุษย์ทั้งทางกายและทางจิต